สวัสดีครับพี่น้องชาวโซเชียลนะฮะตอนนี้ทุกคนก็อยู่บ้านกันนะครับมันจะมีแฮชแท็กทาง Facebook นะครับที่กำลังปังที่กำลังดังอยู่นะครับ ย้ายประเทศนะครับ นะฮะแชร์ประสบการณ์ชีวิตในต่างแดนนะครับ สำหรับช่องของเราก็คงเน้นไปทางการแชร์ประสบการณ์การทำงานใน ต่างแดนมากกว่านะครับแล้วก็จะไม่คุยถึงการเมืองนะ ต้องย้ำก่อนนะครับว่าผมจะไม่คุยเกี่ยวกับเรื่องการเมืองนะ จะเน้นการแชร์ประสบการณ์ ในการทำงานระหว่างประเทศจีนประเทศลาวนะครับ จะเน้น2ประเทศนี้นะครับเพราะว่า งานเรามัน เกี่ยวข้องกับจีนกับลาวนะซึ่งเป็นประสบการณ์ตรงที่ผมจะแชร์ลงไปเรื่อยๆนะครับในช่องนี้นะครับ ซึ่งเป็นกระแสใน โลกโซเชียลนะครับช่วงที่คนกันอยู่บ้านกันนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่ไฟแรงนะครับกลุ่ม เพื่อนพี่น้อง วัยรุ่นนะฮะ ก็แชร์กันเข้ามาเยอะนะครับย้ายประเทศกันนะ เอาล่ะผมย้ำนะครับว่าเราจะไม่คุยถึงการเมืองนะแต่เราจะคุยในเรื่องของ ประสบการณ์มากกว่านะครับเราจะแชร์ในเรื่องของประสบการณ์มากกว่านะครับ พอดีผมก็เข้าไปอยู่ในกลุ่มนี้ด้วยนะครับ เป็นกลุ่มที่เรียกว่า ก็มีสาระนะ เราไม่คุยถึงการเมืองนะเราจะ คุยเกี่ยวกับการแชร์ประสบการณ์มากกว่านะครับ แชร์ประสบการณ์การทำงาน ระหว่างประเทศจีนนะครับการไปจีนการท่องเที่ยวจีนนะครับ การไปลาวการท่องเที่ยวลาวนะ อย่างนี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวผมจะ อัปเดตแชร์แล้วก็เล่าสู่กันฟังเป็นตอนๆนะครับ ตอนนี้ก็คงเกริ่นนำไปก่อนนะว่า เราเองเราก็ทำธุรกิจร่วมกับ ทีมงานจีนนะครับแล้วก็ทีมงานลาวนะดังนั้น เราก็จะเชี่ยวชาญ2ประเทศนี้นะครับ จีนกับลาวนะก็จะมาแชร์เล่าสู่กันฟังในเรื่องของประสบการณ์การทำงานนะครับ ขั้นตอนการขอวีซ่างานอะไรมันน่าสนใจบ้างนะครับ ก็จะมาแชร์ให้ฟังเรื่อยๆนะครับ โอเคไว้พบกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับในแฮชแท็ก ย้ายประเทศกันเถอะนะครับสวัสดีครับ